16 ปีที่จากไปแฟนคลับของ Big D2B ยังคงเหนียวแน่น ดูแลพ่อแม่ของ Big ไม่หายไปไหน เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ แม้อดีตนักร้องดังบิ๊กปานรวัตรหรือ Big D2B จะจากโลกนี้ไปกว่า 16 ปีแล้ว แต่ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มแฟนคลับและครอบครัวของบิ๊กก็ยังคงเหนียวแน่น ซึ่งที่ผ่านมาก็มักจะมีภาพของกลุ่มแฟนคลับที่คอยมาทำบุญให้อดีตนักร้องดังอยู่ตลอด แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือกลุ่มแฟนคลับยังทำหน้าที่ช่วยดูแลคุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุพาของหนุ่มบิ๊กมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัว โดยล่าสุดทางกลุ่มแฟนคลับ Big D2B Family ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์สุดซาบซึ้งใจเหล่าแฟนคลับเข้าไปดูแลคุณพ่อและคุณแม่ของหนุ่มบิ๊กเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งได้เข้าไปเสริมสวยให้คุณแม่ยุพาและเติมเสบียงนิดหน่อยให้กับคุณพ่อ ท่ามกลางโลกโซเชียลเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของหนุ่มบิ๊กและชื่นชมบรรดาแฟนคลับที่ยังคงมีความหวังดีเข้ามาดูแลครอบครัวของศิลปินอยู่สม่ำเสมอนี่จึงกลายเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่น่าประทับใจจริงๆบอกเลยว่าหากบิ๊กรับรู้ได้เขาก็คงต้องกำลังยิ้มและหมดห่วงคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ใดที่หนึ่งแน่นอนทั้งนี้ในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ก็จะครบรอบ 16 ปีที่บิ๊กได้จากไป ซึ่งหากหนุ่มบิ๊กยังมีชีวิตอยู่ก็จะอยู่ในวัย 41 ปี โดยในปีนี้ทางกลุ่มแฟนคลับก็ได้เตรียมงานทำบุญให้กับบิ๊กเช่นเดิมเหมือนทุกปี และหากย้อนเวลากลับไปในอดีต กลุ่มศิลปินบอยแบนด์ D2B แดนวรเวท บิ๊กปานรวัตและบีมกวี เป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่น มีงานเพลงงานแสดง เดินสายรับรางวัลทั้งในและต่างประเทศกันจนน่าชื่นชมทว่าก็เกิดจุดพลิกผันขึ้นเมื่อบิ๊ก D2B ประสบอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำตกลงไปในคูน้ำ ก่อนที่บิ๊กจะเข้าสู่อาการโคม่ากลายเป็นเจ้าชายนิทราแต่สุดท้ายบิ๊กก็ได้จากไปตลอดกาลท่ามกลางความเสียใจของพ่อแม่ครอบครัวและเหล่าแฟนคลับ แม้ทุกวันนี้บิ๊กปานรวัตกลายเป็นความทรงจำที่สวยงามไปแล้วก็ตาม แต่แฟนคลับและคนใกล้ชิดก็ยังแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนครอบครัวกิตติกรเจริญเสมอ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ